เพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นไปตลาดมาเพิ่นได้หยังมาอีกครับมัน
มันได้ไปตลาด
ไปไสนั่น
ไปเซเว่น
เอาไปเซเว่นบ่
ไปอันนั่น ไปซื้ออันนี้ให้น้องมาหน้านี่แนวมัดผมผลมันเบิด ก็เลยไปซื้อให้ลูก
ได้หยังแน่ล่ะบัด
แล้วก็ไปซื้อแก้วน้ำให้เพิ่น
โอ้ ขนมมักแต่ก็มี มักมักเด้พี่น้องนะ
แก้วน้ำกับบ่มีเซเว่นก็มีแต่แบบนี้แล้วแม่ไปห่างแม่ที่ซื้อมาให้ใหม่ใส่ไปก่อน เอาไว้ติดไปโรงเรียนน่ะนี่นะ
คุณครูนี่หัดพาเขากินน้ำในแก้ว
เราอยากให้กินแก้วให้แก้วมันเราไม่อยากให้ยกขวดน้ำนะอยากให้กินใส่แก้วเราบอก
อ๋อ เพิ่นอยากกินมาม่าเนี่ยเพิ่นให้แม่
บ่นะกินน้ำอุ่นนะกินข้าวนะแม่ป้อนข้าว
เออ ได้แต่ขนม
นี่ขนมมันของฝาก
ก็คือบ่ซื้ออันนั้นคอยเฮ็ดหักแม่เจ้าคือบ่ซื้อมานำแหน่บ่มีบ่
แม่ยัง
แนวล้างโสส้วมนะแนวล้างชักโครกนะแนวทางล้างชักโครกกันนะ
อ๋อตอนแรกเราคือบอกคอยตอนคอยออกไป
งั้นเอ้าก็บอกตั้งวัน ว่ามันหักแล้ว
นี่เด้ของข่อยก็ได้ลิปสติกมาอีกแล้วซื้ออีกแล้วพี่น้อง <laughs> ซื้อตลอดน้องมะนาว
<laughs> ซื้อให้เขาเห็นนะเขาอย่าไปท่าเฮี้ยนเจ้านะมึงไม่ได้เตรียมถ้วยมาให้เลย
เออ
อยากกินแห้งพี่น้องไงนะเห็นให้เขาเห็นนี่แหละพี่น้องเห็นว่าแม่ก็ได้
โอ้ย คนกินน้ำ
สวย
เออ
ผู้ดังก็เป็นหวัดลูกเอ้ยกินยาได้แมวยาให้กิน โอ้ยเอา
<laughs>
จูบเจอได้แบบนี้
นั่นมัน
จูบคนนะ โคตรโพ
เสียคอยแล้วพี่น้องเสียคอยแล้ว
อันนี้นี่ขนมนี่เอาฝากขนมนี่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพูดเพราะๆขอบคุณค่ะ
จาวี่
คุณแม่นั่งลงนั่งลงก่อน
ศูนย์แล้วศูนย์แล้วเบ้าเทียเดียวรอบสองศูนย์หมด
อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าลูกขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่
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 <laughs>
โอ้อาบน้ำช้าผมเลยนะเด้อเนี้ยเลยนะถ้าว่าผมมีชงผมชงเนี่ยค่ะอ๋อเอ้ยให้เลยให้เลยโอ้ยก็ไม่ได้งานปันใดแม่เบิ่งก็ไม่ได้งานปันใดโอ้
บังคับเลยเขาว่าเลยเขาศูนย์
สอตีละไปได้
อันนี้ของพ่อมึงเด้อนี่ อันนี้
คือว่าซื้อกาแฟมากินได้ไหมกาแฟถุงนะ
หั่นแก้วมันเลย
บอน
กาแฟอะไร
เป็นถุงขีกแบบเป็นถุงขีกกินเอานะ
เอาเบิร์ดอะไรเป็นซองเขาเรียกเป็นซอง
แล้วเป็นซ่องนะ
เบิร์ดละติ
หมดแล้ว
หอยใหญ่อะไร
เออ
เออเดี๋ยวไปซื้อ
เอาไว้กินพอ
ยามมื้อเช้า
มันมีแห้งเนี่ยมันซืนสดชื่น
จะกินแบบ เอานออะไร กินอันไหน
อยากกินมากๆพี่น้องเลย
บอกกินนี่มาม่ามันอันนั้นไรกินไรบดีดอกลูก
โซเดียม
เออเขาบอกว่ามาม่าบอสมตำบออีหยังบอนี่เขาบอกอยู่ไม่นานแล้วสัก
<laughs> พระส้มตำอาหารหลักอีสานเฮานะ
แมน
เออ ผู้ใดก็กินง่ายย้อนบ่ตำบักหุ่งนี่ล่ะ
กินได้อยู่แต่อย่าใส่เป็นนัวลายความหมายของคนนะ
อืม โอ้ยเพราะ
พี่น้อง เลขยังเป็นออกกลับกัน คอยละเงิดหลายเขาเบ้าเขาบอกเจ้าอะไรมันบอกพญายเพชรเมื่อคืนนี่
พี่ อะไรออก76อะไร
67มันจะออก76แล้วเลขเราแม่นอะไร
เอ อสลับกันเลย
หามือเลย
นั่งดีๆลูกนั่งดี
มาม่าไว้ทำมานากิน กินอะไร
ๆโอ้โห
เอาคนจนก็ซื้อมาม่า
คิดพ่อตอนเขาอยู่กรุงเทพด้วยเนาะมาเนี่ย
โอ้ย
เอาแม่คีกนี่กินเนี่ยอยากกิน
วันนี้จะกินข้าวกับอะไรพ่อล้างจานแล้วเราล้างถ้วยแล้วเหรอ
ล้างแล้ว ล้างแล้วคีกให้หน่อย
นึ่งข้าวหรือยัง
คีกมาเลยอยากกินเนี่ย
นึ่งข้าวหรือยัง
นึ่งแล้ว
สุกแล้วอ่ะ
เอาเทใส่นี่ เออนี่ <laughs> ได้คือ
ชิมดิ
ครับ พอกันม่วงนี้มาพาดเนี่ยแซ่บพี่น้องเลย
เอาเดี๋ยวแม่ไปต้มผ้าแบบนี้พี่น้องมากินข้าวน้ำกันด้วยจ้า ก็ยังเป็นได้ก้อยกุ้งกับก้อยกุ้งให้เรา
สวัสดีครับมาพี่น้องมา
สวัสดีค่ะ ข้อยก็ได้ยำรวมมิตรนะ ยำวุ้นเส้นกุ้งสด ปลาหมึก มะเขือนี่ก็จากต้นเขาเองเด้อพี่น้อง
ไม่น่าพี่แกแล้ว
เราจากต้นเขาเอง อ่ะตามเขา
อืม
วางเลย พอเด้อกินลายปานนั้น มันลายปวดแล้วนี่เอาออก
อืม มันฮะ อยาก
ก็กินยำ คืออยากก็เลยอันไปซื้อกุ้งซื้อหมึกมายำเนาะ
อืม อืม
แซ่บ แซ่บหลาย
เนื้อกรอบ สมปากตาย
กับบักก้อยกุ้ง
อืมครับ
อยากก้อยกุ้งเต้นเนาะบ่มีกุ้งเต้นพี่น้อง
อืม
มีแต่กุ้งใหญ่เลยเอากุ้งใหญ่มาก้อย
เอ้า
แซ่บคือกันเลยพี่น้องเลย
มันจะก้อยกุ้งเต้นตอนจะก้อยจะขึ้นมาเต้นไปแล้ว
บ่เป็นตะเบิงเลย
เกียร์ตัวนี้ ได้ปั๊มกินเดียวเรายังขึ้นอีกเนาะ ขึ้นมาได้กินที่หรอ ก่อนดี สามวันซื้อขนมมาให้ก็กินนี่ยังเนี่ย ยอดอ่อนๆนะ
ขออนุญาตใช้มือเลยเด้อ
วันนี้กินลาบหมูแซ่บนะ ผักยอดนี่ ลาบหมูแบบหมูขายอยู่บ้านนอก ว่าจะเรียกต้มเครื่องในใส่ กินน้ำลาบหมูดิบหมูครับ
คนเดิมหมด
น่ารัก
คือหยักคือมัน กินยำกับข้าวเหนียวพี่น้อง
เป็นยังไง เออลืมบอกพี่น้องบ้าง เจ้าเนี่ยเจ้ามากรถ2-3 คัน
มัน
เรียกว่าเพิ่นให้ยังเลยออกมาน้ำมัน เห็นน้องประกาศขายบ้านใช่ไหมเลย เวลาครับ ผมมาเบิ่งเฮียนครับ แต่มันอยู่ซื้อบอกมาลูก น่าจะมา3 คัน ไปวานเพื่อนมากเลย เห็นคลิปเขาร่วมเลย เลยมาทำเลยว่าเจรจากันแล้ว มันก็เลยเนี่ย พวกออนไลน์ก็ดีเนาะมันมีอย่างเขาก็โพสต์ลง นั่นมันเห็นมันก็มาถาม
ขายแม่นเบิดละ มียังขายขายเบิดละ
แล้วว่าเราจะของมาเบิ่งในเฮียน เราสร้างบางแดงหน่อย บางแดงหน่อยเขาเป็นเอาตาแล้วเราว่าเป็นอย่างดอกยิ้มนี่ก็ได้ เราเลยบอกว่า แก่ไปหน่อย มันแก่มันเนี่ยของไว้กินเลย คนว่ามันเป็นไก่จริงมันมาพูดว่า ในมัน
มาเบิ่งรายเจ้าแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่ายังกู้ธนาคารบ่ได้ว่าซั่นบางคนนะ บางคนก็ว่าเงินบ่พอ เขาบ่ได้เขียวแล้วแต่
อืม
ขายได้ก็ดีบ่ขายได้ก็แล้ว
ไอ้คนบุกห้องเหรอ
ปีหน้าแพงเด้อปีหน้าเลย
อันนี้หลอดไฟแจ้งสว่างเมื่อ
เอาไฟเข้ามาเบิดแล้ว เอาไว้ผู้เพิ่นรวยผู้เพิ่นผู้มี มาซื้อให้เพิ่นชานต่อซะ เพื่อนข่อยถ้าบ่มีม้ามาวุ่นวายข่อยก็บ่อยากขายดอกพี่น้อง ช่างม้ามาหอนมาหอน มันมาทำทาง ทั้งม้าเถาม้าหนุ่ม
มันเป็นออกไป มาเบิ่งบ้านจ้าใช่ป่ะ อืม มามันหายเลยครับพี่ใหญ่ เอาเลยถ่ายรูปถ่ายอะไรมันเป็น
บักแดงน้อยมันได้ใจข่อยแนวหนึ่ง
แล้วเรากินนอกไง มาตัวนี้น่าเลี้ยงแล้วว่ะแล้วบอกได้เลย ผู้เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่า มาตัวนี้
ก็สิปล่อยมาเลยบัดนี้ผู้ใดมันมาโวยวายกลางค่ำกลางคืน
หมาแบบนี้น่าเลี้ยงเพราะว่า มันหวง มันหวงของของเขาไง
แม่น
เขากี่เฮาแบบทุกปล่อยไว้ในผัดไปเลยพี่น้องเลย
ปล่อยเลยถ้าผู้ใดมาบ่ดีปล่อยเลย
อืม อืมเป็นเลยว่ามันดีมันพลาดไงเพิ่นว่า
พยายามมันตะโกนด่าคุณทำท่าพากันมาน่ะ
อืม
ปล่อยของแดงหน่อยใช่เลย
นั่นที่เป็นคนเมื่อมันมีเฮาทุกคนนะ เขา
มันได้
เขาสัมผัสได้ ไรดีกับเขา
คนบ่ดีแต่มันรู้รวด
ไม่ได้เฮาทุกคนเนี่ย
มันโดดกัดโลดคนบ่ดี สัญชาตญาณมันนะ
โอ้ยิ้มเลยมัน
ถ้าคนดีมันแหลนดมกลนได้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  ถ้าคนดีนะคะคนหูจักจิต เขาเอิ้นว่าอย่างก็ หูจักหักมาหูจักแบบสัญชาตญาณเขานะบักแดงน้อยค่ะ
สัญชาตญาณ เลี้ยงกาหน้าไม่เคยเห็นกาหน้าให้เสียหรอก เห็นแล้วก็ดิ้งดิ้งใส่เลย
มันสัมผัสได้
เขาว่าเขา
พอเราไปอีก
เขาอิ่มหมดเลย โอ้ เผ็ดแต่ไม่เผ็ดน้ำข้น คือว่าเนี่ยเราไปกินก๋วยเตี๋ยว ตอนกินว่าเป็นครับเผ็ดน้ำข้นแต่ว่ากินเส้นบ่ได้เลย วันมันเผ็ดมันมาบาดเดียวน้ำตาสัตว์เอาเลยคนนะ นี่ว่าจะมีแม่แล้ว
ตาหืนหืนหืน
นี่พอกินมดเก่งไปแล้วมันตก
หืนหอม
ปาก ครับ
อาบน้ำไหมอาบน้ำไหมลูก
ไป
อาบน้ำฝนหน้าบ้านไป
มันเป็นไข่เลย
ฝนไม่ตก